Hot on the trail.
อ่าดึงแล้วไปสู่เก็บดีมัน
ไล่ไล่มาไล่มาแหละ
สวย
ตายไปไอสัตว์ฆ่ากูไว้ไอ้หน้าเหี้ย
I do love a good mystery.
ไม่ได้แอซิดเลย
ไอสัตว์
Maintain a proper chain of command.
ตรงนี้นี่นี่มานี่
Think again.
ตายไปไอสัตว์รอกูรอเป็นไอ้หน้าเหี้ย มามา
หมดไปไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
Surrender now!
นะ
สวย
สวย ตายไอ้สัตว์
แองก่อนนะ
Never start an investigation without first
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ต่อไปมันไม่มีอันติแล้วไม่มีแฟลชด้วยไม่มี
examining the
เข้าก็ได้เข้าก็ได้กูมีอันติ
เฮียอะไรเลย ไอ้นี่อันติก็ไม่มี
สวนกัน
แฟลชก็ไม่มี แต่มีวิ่งนะ
สวย
เออ
วางไอสัตว์
I would have preferred you in cuffs.
ไปกู สวย อ่ะมันอยู่บน
ไอ้
Hardly what I'd call
ป่ามาแล้ว
แก๊งต้องอยู่ในพุ่มข้างหลังนั้นแน่เลย
เฮ้ย
อ้าวอยู่นี่ไอ้สัตว์
As expected.
ไป
ป่วยมาตะกูไอ้ยี่
เฮ้ย
Steady.
อ๋อแขวน
แฟดทำไมแฟดทำไมหนู
By the book.
โคตรหือเลย
แฟดทำไมยังนะยังนะยังไม่กลับนะ สวย รอดไหมล่ะ เฮ้ยป้อมเฮีย
Crime is common. Life is
อ่า อ่าฮะ โดน โอเคสวย
โอ้ ใส่พุ่มไปแล้ว
เฮ้ย
ได้อยู่เฮ้ย
Much appreciated.
เพื่อนอันนี้ช่วยไม่ได้เพื่อน สวย
<laughs> ก็มาดีครับ เฮ้ย
อุ้ยผมโดนข้างหลัง
ไอ้เหี้ย
เออไปปะ
เอาว่ะเชิงว่ะโดนสอนเชิงว่ะ <laughs> อยู่เนี่ย
แม่งดึงแล้วแม่งแฟดหลบอันติ
ดูโดนสอนเชิงดี้
เฮ ยแม่ง
อยู่ในพุ่มนั่นแหละ งานไปปะ
ฮะอันแน่วิ่งวิ่ง
เออ เอาเลย
โคตรเหี้ย
ได้
โคตรเหี้ยกูบอกเลยเมื่อกี้
ลาว เออดึงดึงดึง
โอ้เกือบอยู่ เฮ้ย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 
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเลย
เออเนี่ยให้มันเห็น
ไม่รู้เนาะ
ขอยิงหน่อยขอยิงหน่อยไม่โดน
เออ
เอาว่าเอาว่า
เอาเลย
เออแหละ
ตัว
ไปก็ได้ไอ้เหี้ยขนาดนั้นอะ ไปแล้ว
วิเจ็บ
อ๋อ
ไงล่ะไอ้สัตว์มาเด้
อืม อีกทีเดียว
ออกมาเด้ เออ
เฮ้ยแล้วแอดเขาเล่นเวทเหรอ อ๋อก็มีดาว
ตายซะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเป็นคนบัง
เนี่ย เฮ้ย
<laughs>
เรียบร้อยจะไคเซอร์กู
กูช่วยมึงได้แค่นี้นะ เออ
เอาว่าแดกเรียบ
เออ มีคนตายนะ
แปลกนะวะ
แน่ใจนะ
คือ เฮ้ยน้องน็อตปิดแข้งปิดแข้งเอาแม่งนี่เอาแม่งในป้อมเนี่ยเอาให้มันให้มันเหงา เอาเอาไปเดี๋ยวกูแฟดแทงให้เอา เฮ้ยเดี๋ยว เอ้าเว้ย
เฮ้ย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 โดนหนืบแล้วกูไม่ได้เล่นเลย เอา ช้าไหม
อืมมาคิดอยู่
เออ
อ่ะ